ต้อมกินลำมาแล้วค่ะ เย็นนี้พ่อต้อมไม่ทำกับข้าว เลยไปหาซื้อหมูปิ้งแล้วก็ไส้ย่างในตลาดนัดวันศุกร์ค่ะทุกคน ได้สละมากินด้วย 2 กิโล ต้อมผัดมาม่าทรงเครื่องให้พ่อกับแม่คนละหนึ่งจาน เสร็จแล้วก็มาเดินซื้อของที่ตลาดนัด และไปกินก๋วยเตี๋ยวแชมป์กันต่อค่ะ
เง่นเลยกะ เง่นน้ำจิ้มใส่หมูปิ้งกับไส้หมูย่างกะ
ย่าง
หมูปิ้งกับไส้ปิ้งกับไส้ย่าง ไม้ 5 บาท มันจะใหญ่ นี่ไม้ละ 5 บาท ไส้ย่างไม้ 5 บาท ไม้ใหญ่เนี่ย หมูปิ้งก็ไม้ 5 บาท นี่เรากินอยู่เนาะ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวแชมป์ เส้นเล็ก ลูกชิ้นล้วน เส้นเล็กลูกชิ้นล้วนของตัวเพียง เส้นเล็กรวม
รวมเนื้อ
เราปรุงกันเลย น้ำส้ม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ออกเลยเหรอ โอ้ หนึ่ง จิ้มก่อน เราชอบใส่โหระพาค่ะ
แม่น
ฉีกใส่ก๋วยเตี๋ยวหอม ฉีกใส่เลย จิ้ม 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 จิ้มเหรอ เหมาะ จะจิ้มกะเพราหมูกรอบ อร่อย กิ๋นก๋วยเตี๋ยวตวย กิ๋นกะเพราตวย
เดี๋ยวมันไม่อิ่ม
มันไม่อิ่ม แซ่บ